มื้อนี้มาในเมนู
ตำเห็ดเข็มทองค่ะ
ใส่หมู
ยอ
เออ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโตเป็นสาว Channel นะจ๊ะมื้อนี้มาในเมนู
ตำเห็ดเข็มทองค่ะ
ใส่หมู
ยอค่ะ
เออ
เลิศ
มื้อนี้นะคะตำหมูยอใส่เห็ดเข็มทอง
เออเออ
ตำเห็ดเข็มทองใส่หมูยอ
ว่ามันตำขับปูนโอเค
คือเส้นข้าวปุ้นมาพี่น้องบ่คือเนาะ
แต่ว่าแซ่บคนละแบบ
แต่ว่าก็แซ่บคนละแบบนะมื้อนี้ก็สิมีเห็ดเข็มทอง
แม่น
หมูยอผักขาผักว่อมัวนั่นล่ะผักตดเหม็น
ขาดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
ขาดบ่ได้แล้วก็แตงแล้วก็ปิ้งไก่แก้เผ็ดนะคะมื้อนี้นะคะเลือกงามยามดี
พัก จุ
พี่สาวที่เขาถามหาในทุกๆคลิปก็กลับมาแล้วค่ะ
แม่นค่ะ
รายงานตัวค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนิ้งค่ะน้องนิ้ง
เอ อน้องหนิงนั่นเนาะ
น้องนิ้งมารายงานตัวค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยน้องหนิงน้องหยังโอเคก่อนเขาสิกินต้องล้างมือก่อน เพราะว่ามื้อนี้กินใส่มือได้บ่มีการใส่ซ้อนนะคะ
ค่ะใส่มือเนาะพี่น้องมันจั่งแซ่บ
มันยังแซ่บล่ะเน
ค่ะ
เออเออเออ
าะ มันหยังล่ะ
มดกัดบ่ค่ะ <laughs> มื้อนี้เรามาในชุดหยังคะ
มื้อนี้ก็สิมาในธีมเกาะอกนะคะสาวชาว้บ้านสาวชาวนาเนาะนี่
โอ ยเกาะอก ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ
สาวชาวนานะคะ
อกบ่มีมันก็เลยบ่อยู่
อกบ่มีไรไหนอกสิมี อกบ่มีเนาะ
รู้สึกได้เปรียบบางเลย
อัน
เนอะผู้มีเอิกเนาะ
ก็ไม่รู้
ค่ะ แม่นผู้มีเอิก ตุ้มไว้ดีๆเด้อมดแฮ่งหลาย
รู้สึกได้เปรียบ
ก่อนอื่นเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ ชานพเก้านะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ เป็นชาสมุนไพรนะคะ ช่วงดื่มก่อนนอนเฮ็ดให้สบายท้องนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะนี่
แคปซูลค่ะ ตัวนี้เป็นแบบแคปซูลเนาะค่ะ
เป็นแคปซูล
เป็นบล็อกนะคะ บล็อกก่อน
Block and Burn
เราสิจัดของหนักๆแบบนี้นะคะ เราต้องจัดตัวนี้เข้าไปก่อนค่ะ สองแคปซูล ตามด้วยน้ำ หนึ่งถึงสองแก้ว พอนี้
เลิศค่ะ โอเคนะคะ พี่น้องถ้าถ้าพี่น้องสนใจนะคะกล่องละสามร้อยบาทนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลย ถ้าเบิ่งมาจากคลิปนี้ให้บอกว่าดูมาจากคลิปนี้ แล้วก็เราก็จะมีโปรโมชั่นแล้วก็ส่วนลดพิเศษให้นะคะ โอเคเริ่มเลยจ้ะ
เคยกินจักเทื่อบ่
อืม
อะไรบ้าง
อืมแซ่บไปเลย
สิติดใจเด้อค่ะ
อืมฮะปลาแดกแซ่บน้ำเนาะปลาแดกแซ่บครับ
แบบที่ไหน
ผักว่าม่วนเด้อค่ะ
ค่ะรู้แซ่บเหรอ อืม ผักขานี่อยู่อ่ะ
นั่นมาปบเข้ากูบัง <laughs> ถ้ากระหม
มื้อน่ะเฮ็ดคลิปกินข้าวอันขนมจีนเนาะกินฮอดพี่สาวว่าพี่สาวเป็นคนกินข้าวปุ้นเก่ง
แม่น คือว่าเอื้อยหลาย
เหรอ
กินฮอดเอื้อยเพราะเอื้อยกินข้าวปุ้นเก่ง
แม่น
นี่แล้วกินเก่งเลย
คลิปนี้สิจบจังไหนเนาะเดี๋ยวเบิ่ง จบแบบอาบเลือดหรือจังไหน
เอื้อยกินข้าวปุ้นเก่งอยู่จ้ะ แซ่บบ่ล่ะเนาะ อันดังกึดๆดีดิ
ผักบ้านเราเนาะ ปลอดสารพิษ
มันยั่วมากค่ะ
ไปหยิบแล้วหน่อยใส่ตาเจ้าของบ่ว่าเด้แต่ว่าหน่อยใส่ตาผู้ข้างๆนี่นะ โอ้ยไปไกลๆ
แม่น
อุ๊ยเพิ่งเคยกินตำเห็ดเข็มทองคือแซ่บคือกันพี่น้อง
เสียงรถอาจจะรบกวนคือเก่าเด้อพี่น้อง
อืม
เพราะว่าอยู่ติดถนนค่ะ
อืม
โอ้ยแสบอยู่เดียว
อืม
แซ่บแซ่บ
แสบยัง
ยำให้มันละเอียด
แซ่บ เห็ดเข็มเลยเนาะ
มันก็คำใหญ่เนาะ ก็กินคำใหญ่โพด
อืม ได้ปากปากกูเลย
อืม
แซ่บเนาะ อร่อยมาก ไปใส่มากกว่าให้น้องให้นุ่งถามหาคักแท้ ช่วงนี้เพิ่นงานหลายนะคะเพิ่นบ่ค่อยว่างเลย
แม่นค่ะ
อีเวนต์อีเวนต์
มันหลาย
อีเวนต์ที่รีจัง
ก็เลยบ่ได้มา
ได้ตีหนังสือเรียนเชิญพู้นล่ะค่ะ
อืม
เพิ่นสิได้พ้อ
ตีพิมพ์เรียนเชิญ
ไม่ได้นะคะ
ลูกสาว
ต้องถามก่อนค่ะ
อืม
ถ้าอยากพบเนี่ยคุณนัดไว้หรือเปล่าคะ
เนี่ยเนี่ย
นัดไว้หรือเปล่าคะ
เนี่ย สวยบ่หมู่เจ้าบ่า
คือกระปุ่นเด้
<laughs> สวยบ่คักเลย ร้านหอมปลาแดกบ่คัก
พี่น้อง
ข้าวปุ้นถ้วยบักใหญ่มื้อวานก็บ่เบิด ญ้อนเอื้อยบ่อยู่
กินฮอดเอื้อย ถ้าเอื้อยกินข้าวปุ้นเก่ง
สมมุติเจ้าคันคลิปนี้มีเลือดเนี่ยจักหน่อยสมมุติเจ้า สีสันของคลิป
<laughs> ปังมาก
เอาไปแซ่บอยู่
แซ่บอยู่เนาะ เสียงยำอย่าให้ได้ยินนำเด้อแต่บ่ได้ยินมันมีเสียงรถ
แก้เผ็ดก็มี
เฮ็ดกินได้เด้อพี่น้อง เอาอันเห็ดเข็มทองมาตำใส่กันกับหมูยอตำคือตำบักหุ่งนี่ล่ะเปลี่ยนจากเส้นบักหุ่งเป็นหมูยอซื่อๆ
แม่น ค่ะ
แซ่บเนาะ
เนื้อมันใหญ่หรอบ้าง
มันจั่งหยำป๊อดป๊อด
อืมจะแบบอืมอืมอืม
อืม
มันกับบรรยากาศดีเช่นเคยนะคะ
กินอะไรไหม
แซ่บ แล้วก็ตอนนี้นะ กินอีหยังได้หลายอย่างเลยบ่ต้องห่วงว่าสิอ้วนเพราะว่ากินตัวนี้แล้ว กินลงไปแล้วสองเม็ดก่อนกินอันนี้
แม่น บ่
บอกไว้แล้วบ่ย้านอ้วน
<coughs> ตื่นเช้าขึ้นท้องโล่งเลยล่ะค่ะ
ท้องโล่งเลย
กินน้ำข้าวของหนามปะ
สุดๆแล้วเนาะ ปังมาก ยั่วมาก
ถ้าบอกนนบ่กดกล่องทาง
กินไปทางไหนสิ
อะไรปรับ อืม
แม่บ่ได้เอามาเลย
ไม่สั่งมัน
หืม
อัดคลิปลงสิบอกมันเอาไหนแล้วล่ะ ทุกคนเคยหน้าค่ะ
แซ่บนะจ๊ะ
ต้องกินหอยหนุ่ยเด้ เนาะ
บักหยุ่ย
แหนไก่เด้อค่ะ กินมื้อนี่มันแซ่บเนาะ
แมน เป็นแบบบ้านๆเฮาเนาะมันแซ่บ
แม่น
บรรยากาศยามเย็นนี่ดีดีพี่น้อง
ดีพี่น้อง ก็
บรรยากาศดีห้าง เบิ่งนะพุ่นน่ะ นกบินจังนั้นก็บินต่ำกันจังนั้นก็บินเซิ้งกันจังนั้นก็บิน
เออ อ่า
เว่นเว่น
น่าก็บินขี่เจ้าหัว
มันก็ขี่ใส่ เป็นธรรมชาตินะคะ
ธรรมชาติเป็นยังค่ะโล่งโถย
อร่อยมาก
ข้าวก็แล้งเด้อพี่น้อง
อืม
ฝนบ่ตกค่ะ
เสียงมันกึดๆดีดิ
แต่มันติดค่ะ อันนี้ก็สิหลุดอีกแล้วล่ะค่ะ
<chuckles> คุณมีเอิกเนาะ
บ่มีเอิกค่ะ มันสิหลุดแล้วล่ะ
รู้สึกได้เปรียบเนี่ย
อืม วาสนาคุณนายเนาะ
แม่นค่ะ
เอาดีๆ <laughs> เอาดีๆคุณหน้าอย่างคะ
<laughs> คุณนายหนิงน่ะเนาะ
อืม
โอ้
อืมอืมค่ะคุณทำเหมือนกันคุณทำเหมือนกันนะ
แซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้องขามาเด้อ ช่วงนี้นะดูแลเจ้าของเลยเด้อโควิดกระใส่มาใส่กระใส่แม่ใส่
แม่นค่ะ
อืมอืมอืม
แมว
ล้างมือดู๋ดู๋ค่ะ
อืม ล้างมือดูๆใส่แมสน้ำมันอยู่ไต
อืม มันอม มันคาย
มันเป็นอะไรนี่บ่มันเป็นข้าวปุ้นเนาะ
มัน อั่น คายลงไป เพราะว่าเห็ดมันมีน้ำไง
อืมมันไม่มีหนอนนะอืมแบบติดเจ็บอ่ะ
แซ่บ
กินแล้วก็ไปดมมือเจ้าของ
อืม
ต้มก่อนนะบ่
คือมื้อนั้นเราก็ดมเนาะ
แม่น
จินปลาร้านี่อืมธรรมดา แต่ว่าแซ่บแรง
ขออนุญาตจิบเด้อค่ะ
อืม จิบชา
นี่ล่ะค่ะ เรากินอุ่นอุ่น อุ่นไปหาร้อนน่ะค่ะ ล้างลำคอเรา
อุ่นไปหาหอน
ได้เลย
อืม
หอนมาหาอุ่น
คือน้ำกระเจี๊ยบค่ะ หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว ว่าหั้น เอฟ ซี ก็มาหนึ่งกล่องแหน่เด้อว่าซั้น
อืม
เอาไปให้จักกล่องแหน่เด้อว่าซั้น
เพิ่น เอาไปให้จักกล่องแหน่เด้อเพิ่นว่า
เพิ่นเคยได้กินค่ะ เพิ่นกินประจำ
มื้อแลงก็สิแวะเอาไปให้
เอ้าไม่ปาด
นำเลย
อืม
อืม สุดๆ
อืม
แซ่บ
อืม บ่ค่อยหืนเดะ
อืม มื้อนี้บ่ค่อยจะแบบ อร่อยมาก มาจ้า
เริ่มมืดแล้วค่ะ
อืม ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว อยู่เป็นหมู่กันซะก่อน บ้านเฮามันคำด่วนเนาะ โอ้มันคำมันคำจ้า
อืมค่ะ
ย่อสู่รอบแรกบ่ได้เนาะ
แม่น
รอบแรกมันนัวกว่า ย่อ อันนี้ยออุ
อุอะไร
อุบล
เขาบอกว่ามันอุดร
มันเผ็ดพริกไทย
ที่จะเปิดอยู่บ่ฮะ คำชะโนดนะ
บ้านเปิด แซ่บ ผู้ใดบ่เคยกินเฮ็ดกินได้
แซ่บพี่ยังค่ะ
คือเขาตำบักตำบักหุ่งนี่ล่ะพี่น้อง
คือแต่บักฮวงนี่ล่ะ
มาเด้อจ้านี่ไง
ผู้ใด
บ่รู้
เว้ย
เออกิ๊กเออกิ๊ก
อ๋อ
ขวกอยู่ค่ะ เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านแหละเนาะ
เป็นสาว
เอฟ ซี ว่าหั่นค่ะ มันก็อิ่มแล้วเนาะบัด
<chuckles>
อิ่มไวค่ะพี่น้อง
แซ่บ
อืมแซ่บอีหลี มันเป็นไก่นะ
อันนี้ก็ได้
ถึงคำเดียวมันจะเสีย
ไม่เปิดเพลงให้อะ
หูดจั่งใด
ห่วงข้ามปุ่น
จั่งซี้บ่
อืม
เออ
เอาสิบ่ปักมือเขาบ่
พอแล้วเนาะ
ถ้ามันอ่อนกูก็เผ็ดเลย
อืม
เอาเลยใส่
เดี๋ยวแล้วก็ม้วนใส่จั่งซี้
เนี่ย ม้วนใส่คำใหญ่ๆเด้อค่ะ
มันยั่วมากๆเลย อืมแซ่บ
<chuckles> จากที่หนึ่ง
อืม นั่น นั่น
มันหนามมันปากลงมันมันสิหัวถึงต้องเสียงดังไม่ต้องเสียง
อืม โอเคค่ะ
โอ้
โห
อืม
พูดบ่เป็นนะ
มื้อแลงก็ห่มผ้าสูดเลยค่ะ
<laughs>
ถ้าถือกินรอด
เอ๋
ถ้าว่าเราบ่ได้เป็นโควิด
โควิด แม่น
อืมคันคันบ่คันบ่ได้กินนี่
ถ้าบ่ได้กินนี่ก็คือเตรียมตัว
ไปไปตรวจเด้อ
โรงพยาบาลสนามเต็มแล้วนะคะเตียง อืม
อร่อยมาก เสียงมันกึดๆดีดีเนาะ
ดีเลย ก็เป็นช่วงแบบ อืมๆนะ
เราบ่มีสะตอนะ เราก็เอานี่แก้
อืม
ผักกฐินที่บ้านทำมามีแบบ
หาซื้อยากสตอซุมื้อนี้ก็ได้อยู่ต่างจังหวัด
แต่สะตอเราบ่อึดดอกค่ะ
อืม
สะตออีสานเรานี่
กฐินเนาะผักเกษตรผักเกษตร
นี่ไง
กิน
เป็นตะค่าแขวเนาะ
แม่นถ้าผู้ใดแข้วห่างก็สิคายอยู่เดะ
ค่าบ่
<laughs>
โอ๊ยแขวห้าแสดงว่าเฒ่าแล้ว
โอ้ไปแล้วหมอบขับรถเลย
เท่มาก อืม ขออนุญาตกินน้ำหน่อยเด้อค่ะ
เบิ่งไปเบิ่งมาคือขับปุ่นตัวเนาะ
กินไก่นี่แบบว่า
ยืนบ่
อืม
โอ๊ย
นัวแบบร้อยยี่
หลุดอีกแล้วพี่น้องเอ๊ย
นัวมันนัวแบบร้อยยี่
อร่อยมากเยี่ยมเลยป่ะ
อิ่มแล้ว จุก คนพุ่นน่ะ
อะไรพี่น้องอิ่มล่ะเมื่อบัดนี้มืดแล้ว
มื้อละพี่น้อง
มืดแล้วจ้า
ไปให้กินแบบนะ
มื้อนี้ก็ตอนหนึ่งสักก่อนเนาะสนุกสนานกันไปนะคะดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ
ช่วงนี้โควิดไปกันเด้ออืมอย่าเฝ้าอย่าลืมชาสมุนไพรนพเก้านะคะจิบก่อนนอนกินก่อนนอนชงก่อนนอน
อืม
กล่องละสามร้อยบาทนะคะนอนหลับดีครับทายง่ายนะคะกล่องละสามร้อยบาทนะคะทั้งแบบชงแล้วก็แบบแคปซูลเด้อสนใจติดต่อเข้ามาได้มีส่วนลดให้ผมเป็นโปรโมชั่นพิเศษให้
นอนหลับดีแม่น นอนหลับดีค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยนะคะ
ขอบ ขอบคุณจ้าสวัสดี
จ้า บ๊ายบาย
สมุนไพรนพเก้า ปรับสมดุลร่างกาย ดื่มง่ายสบายท้องหลับสบาย ตื่นมาด้วยความสดใส เพราะไม่มีสารสกัดเป็นสมุนไพรล้วนๆ ประกอบไปด้วย ดอกคำฝอย กระเจี๊ยบ มะขามป้อม ใบเตย มะตูม หญ้าหวาน ใบหม่อน ใบบัวบก และเก๊กฮวย ทานง่าย หลับสบาย เพียงแค่หนึ่งซองก่อนนอนเท่านั้น ชาแคปซูลนพเก้า บล็อก เบิร์น ช่วยให้ไม่หิวระหว่างวัน มีสมุนไพรที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ถั่วขาว ลูกสำรอง พริกไทยดำ กระชายดำ ชาเขียว บอระเพ็ด ส้มแขก ส้มป่อย และบุก จะทำให้ไม่หิวระหว่างวัน ไม่ทานจุกจิก เพียงทานแค่สองแคปซูลก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง แล้วดื่มน้ำตามมากๆ สมุนไพรนพเก้า เป็นสมุนไพรออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย และที่สำคัญเป็นสมุนไพรแท้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพตนเองและคนที่คุณรัก สุขภาพดีเริ่มได้ที่ตัวเรา สมุนไพรนพเก้า สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทน หรือแอดไลน์ใต้คลิปวิดีโอนี้ มีโปรโมชั่นพิเศษจ้า